เมื่อไม่นานมานี้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการรับชมภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Netflix เนี่ยได้มีการปล่อยซีรีส์ที่มีชื่อว่า Wednesday ออกมา จากผลงานของผู้กำกับแนวตลกร้ายชื่อดังอย่างทิมเบอร์ตันและหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ถูกปล่อยออกมาได้ไม่นาน ก็เกิดกระแสไวรัลไปทั่วโซเชียลและก็มี quote เด็ดๆจากซีรีส์เรื่องนี้อย่างมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากตัวละครหลักปากแซบอย่าง Wednesday Addams และสำหรับใครที่คุ้นนามสกุล Addams นี้ ใช่แล้ว ซีรีส์เรื่องนี้นำตัวละครหลักอย่าง Wednesday มาจากจักรวาลหลักของ The Addams Family ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักต้นกำเนิดของครอบครัวพิลึกพิลั่นนี้ และไล่เรียงภาพยนตร์แอนิเมชันหรือซีรีส์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลแอดัมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความรู้จักกับครอบครัวนี้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นแรกสุดในการปรากฏตัวของตระกูลแอดัมต่อสาธารณชนกันเลย ซึ่งผลงานแรกที่ออกมานั่นก็คือการ์ตูนภาพในหนังสือพิมพ์ The New Yorker โดยนักเขียนที่มีชื่อว่าชาลส์แอดัมด้วยภาพร่างสีขาวดำซึ่งถูกปล่อยครั้งแรกในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 1932 และหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับครอบครัวอดัมเรื่องแรกที่ถูกตีพิมพ์ในปี 2481 และต่อมาชาลส์แอดัมก็ได้กลายเป็นนักเขียนประจำของ The New Yorker และวาดการ์ตูนประมาณ 1,300 เรื่องระหว่างที่ทำงานจนกระทั่งเสียชีวิตไปในปี 1988 การ์ตูน 58 เรื่องจากทั้งหมดเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับครอบครัวแอดัม ซึ่งเกือบทั้งหมดตีพิมพ์ในปี 1940 และ 1950 นอกจากฉบับใน The New Yorker แล้ว ครอบครัวแอดัมยังถูกตีพิมพ์คอลเลกชันหลายชุด ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือ Dear Dead Days A Family Album กระทั่งในปี 1959 บรรณาธิการของ The New Yorker วิลเลียมชอนได้ห้ามไม่ให้ตีพิมพ์การ์ตูนครอบครัวอดัมอีกต่อไป หลังจากเปิดตัวทีวีซีรีส์ในปี 1964 และตอนนี้เรื่องราวของตระกูลอดัมก็ได้เดินทางเข้าสู่รูปแบบทีวีซีรีส์อย่างเป็นทางการ ซึ่งซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยเรียงตามการออกอากาศที่มีดังนี้สำหรับทีวีชุดแรกที่ออกมานั้นมีชื่อว่า The Addams Family ซึ่งออกฉายระหว่างปี 1964 ถึง 1966 ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครในทีวีซีรีส์นั้นฉบับ The New Yorker ทั้งหมด และยังคงความเป็นแอนิเมชันแนวตลกร้ายอยู่เหมือนเดิม เนื่องด้วยความสนอกสนใจของสมาชิกในครอบครัวอดัมนั้น ออกจะแปลกจากมนุษย์ปกติไปสักหน่อย โดยสมาชิกหลักๆในครอบครัวเนี่ยประกอบไปด้วยโกเมสอดัมผู้มั่งคั่งและกระตือรือร้นอย่างไม่มีสิ้นสุด และเขายังเป็นสามีมอร์ติเซีย ภรรยาผู้เลอโฉมและงดงาม พวกเขาทั้งคู่มีลูกร่วมกัน2คนนั่นก็คือเวนส์เดย์และพักสลีย์โดยพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกับเฟสเตอร์ พี่ชายของโกเมส และคุณย่า ผู้ซึ่งเป็นแม่ของโกเมส และยังเป็นแม่มดที่มีเวทมนต์คาถาอีกด้วย แต่ส่วนใหญ่เธอจะง่วนอยู่กับการปรุงตำรับยาใหม่ๆซะมากกว่า และนอกจากสายเลือดอดัมแล้ว ในบ้านหลังนี้ยังมีผู้ร่วมอาศัยอีกหนึ่งคนและอีกหนึ่งมือ นั่นก็คือเลิชพ่อบ้านผู้ซื่อสัตย์ของตระกูล และติงมือที่มีชีวิตซึ่งเป็นคนที่คอยช่วยเหลือสมาชิกคนต่างๆในบ้านอยู่เสมอ พวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ที่ 0001 Cemetery Lane ในคฤหาสน์สไตล์ Second Empire ที่มีความหรูหราโอ่อ่าแต่แฝงไปด้วยความมืดมนและอับเฉา ต่อมาในปี 1972 ตระกูลแอดัมก็ได้ไปปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญพิเศษของ Scooby-Doo ในตอนที่มีชื่อว่า Wednesday is Missing ยิ่งทำให้พวกเขามีกระแสมากขึ้นไปอีก ต่อมาในปี 1973 หลังจากที่พวกเขาได้ปรากฏตัวในภาพสีครั้งแรกเมื่อปี 1972 ความนิยมของพวกเขาก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ จนถูกทำออกมาเป็นแอนิเมชันซีรีส์แบบภาพสี ออกฉายบนจอโทรทัศน์อีกครั้ง ซึ่งเรื่องราวก็ยังคงเน้นไปที่ความวุ่นวายในชีวิตประจำวันของครอบครัวแอดัมส์อยู่เหมือนเดิม ต่อมาในปี 1977 หลังจากแอนิเมชันเรื่องแรกออกฉายได้ 11 ปี Halloween with the New Addams Family ก็ได้ถูกปล่อยออกมาโดยตัวละครในตอนพิเศษนี้จะใช้นักแสดงชุดเดิมจากเมื่อปี 1964 เพื่อให้แฟนคลับตระกูลอดัมได้หายคิดถึงกัน จนกระทั่งปี 1992 เรื่องราวของครอบครัวอดัมก็ได้ถูกหยิบยกกลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบของการ์ตูนแอนิเมชันครั้งที่ 2 หลังจากซีรีส์เมื่อปี 1973 และแน่นอนว่าเรื่องราวของแอนิเมชันเนี่ยก็หนีไม่พ้นความวุ่นวายในการใช้ชีวิตของครอบครัวอดัม แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลายเส้นตัวละคร ให้ดูร่วมสมัยและน่ากลัวขึ้นมาเล็กน้อยและในปี 1998 เรื่องราวของครอบครัวแอดัมก็ได้ถูกนำกลับมาโลดแล่นบนจอโทรทัศน์อีกครั้ง ในรูปแบบซีรีส์คนแสดงที่มีชื่อว่า The New Addams Family ซึ่งก็ยังเป็นการเล่าเรื่องราวในแต่ละวันของครอบครัวแอดัมเหมือนเดิม นอกจากนี้ในซีรีส์ 1998 ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการเซอร์ไพรส์ผู้ชม โดยการกล่าวถึงคุณปู่แอดัมและผู้ที่มาแสดงเป็นบทคุณปู่แอดัมก็คือนักแสดงที่รับบทโกเมสในปี 1964 นั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าใครที่ติดตามดูซีรีส์ของตระกูลอดัมมาตลอดในช่วงที่ตอนสุดท้ายออกฉาย ก็คงจะหวนนึกถึงความทรงจำของต้นฉบับซีรีส์ในปี 1964 อย่างแน่นอน แน่นอนว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อพูดถึงตระกูลอดัมนั่นก็คือเรื่องราวในแบบฉบับของภาพยนตร์ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก ไม่แพ้เวอร์ชั่นของทีวีซีรีส์เลย และต่อไปนี้จะเป็นการแนะนำภาพยนตร์ต่างๆ ในจักรวาล The Addams Family ตามการออกฉายดังนี้ The Addams Family 1991 สำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกในจักรวาลอดัมคือ The Addams Family ที่ออกฉายเมื่อปี 1991 นั่นเอง โดยเรื่องราวในภาพยนตร์นั้นก็จะไม่ใช่แค่ชีวิตประจำวันทั่วไปของครอบครัวอดัมอีกแล้ว แต่เรื่องราวเนี่ยจะเน้นไปที่การหายตัวไปมากกว่า 25 ปีของลุงเฟสเตอร์ และนั่นเองก็ทำให้มีคนหัวหมอ ต้องการที่จะหลอกใช้โกเมสอดัมหัวหน้าครอบครัวที่มีมรดกทรัพย์สินมากมาย แต่เป็นคนหัวอ่อนและมองโลกในแง่ดี โดยจะนำคนมาหลอกว่าเป็นลุงเฟสเตอร์ เพื่อที่จะฮุบมรดกของตระกูลไป แต่โกเมสก็พยายามเอาตัวรอดจากคนที่จะเข้ามาหลอก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนกลายเป็นอีกหนึ่งภาพจำของตระกูลอดัมเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเมื่อภาพยนตร์เรื่องแรกประสบความสำเร็จขนาดนี้ มีหรือที่จะไม่มีภาคต่อ ในปี 1993 ก็ได้มีการปล่อยภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Addams Family Values และใช้นักแสดงชุดเดียวกับภาพยนตร์ปี 1991 ทั้งหมด โดยเรื่องราวในภาคนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวอดัมด้วย แต่ด้วยความที่เวนส์เดย์และพักซ์ลีย์กลัวว่าน้องจะมาแย่งความรักจากพ่อแม่ไปทำให้พวกเขาต้องหาวิธีการกำจัดน้องของตัวเอง จนพ่อแม่อย่างโกเมสและมอร์ทิเซียเนี่ยต้องแก้ปัญหา โดยการจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลเด็กๆ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่า พี่เลี้ยงคนนี้เธอเป็นอาชญากรสาวที่จะแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะ ก่อนที่จะฆ่าสามีเพื่อเงินมรดก เรื่องวุ่นๆจึงเกิดขึ้นกับครอบครัวอดัมอีกครั้ง และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังคงสร้างความสำเร็จอย่างล้นหลาม และแน่นอนว่ามี plan ที่จะสร้างภาค 3 ต่อ แต่น่าเศร้าที่นักแสดงผู้รับบทโกเมสนั้นเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน plan นี้จึงถูกพับเก็บไปอย่างน่าเสียดาย ต่อมาในปี 1998 เรื่องราวของครอบครัวอดัมก็ได้ถูกหยิบกลับมาพูดอีกครั้งผ่านภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Addams Family Reunion โดยเรื่องราวจะกล่าวถึงการที่พวกเขาได้ค้นพบสิ่งบางอย่าง ซึ่งบรรพบุรุษของครอบครัวอดัมได้สร้างเอาไว้ แต่ตอนนี้เจ้าสิ่งนี้กำลังค่อยๆทำให้พวกเขากลายเป็นคนปกติอย่างที่พวกเขาไม่ต้องการ นั่นจึงทำให้โกเมสต้องการรวบรวมญาติโกโหติกาในตระกูลมาร่วมกันแก้วิกฤตนี้ หลังจากนั้นก็ได้มีการเว้นช่วงไป 21 ปี ก่อนที่ในปี 2019 เรื่องราวของครอบครัวแอดัมจะได้ถูกกลับมาเล่าอีกครั้งในฉบับของภาพยนตร์แอนิเมชันรูปแบบที่น่ารักและเหมาะสำหรับเด็กมากขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งแอนิเมชันเรื่องนี้จะทำให้เราได้รู้จักและได้เข้าใจรวมทั้งดำดิ่งไปกับประวัติศาสตร์และความเป็นมาของตระกูลแอดัมได้มากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ก็ยังมีภาคต่อที่ออกฉายในปี 2021 อีกด้วย เราจะได้เห็นว่าจักรวาลของตระกูลอดัมนั้นดำเนินมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่แรกเริ่มที่เป็นการ์ตูนในหนังสือพิมพ์เมื่อปี 1932 ก่อนจะมีการพัฒนาไปสู่รูปแบบต่างๆ มากมาย ทั้งทีวีซีรีส์ฉบับคนแสดงแอนิเมชันซีรีส์ภาพยนตร์ฉบับคนแสดง และภาพยนตร์แอนิเมชันจนกระทั่งมาถึงปี 2022 นี้ เรื่องราวของครอบครัวอดัมก็ยังคงโลดแล่นและกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง รวมแล้วว่าเป็นเวลา 90 ปี ที่เรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นของตระกูลอดัมได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลก และยังคงโลดแล่นอยู่ต่อไปในอีกอนาคตอย่างแน่นอน